สวัสดีครับ สวัสดีคนดูทางบ้านทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาสัมภาษณ์พี่คนนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยพี่ช่วยแนะนำตัวหน่อยได้ไหมครับ เป็นใครมาจากไหน
สวัสดีครับ อิสระสัจจวินิสกุลครับ อินดี้ครับ อยู่ศิลปกรรมชั้น 5 ครับ การแสดงและกำกับการแสดงครับ
เฮ้ย ถือว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียว ทีนี้ครับอยากถามพี่อินดี้ว่านอกจากที่พี่อินดี้เรียนอยู่ที่นี่แล้วเนี่ย พี่อินดี้ทำอะไรเพิ่มเติมแบบว่าทำงานข้างนอกหรืองานอดิเรกอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ถ้าตอนนี้มีของข้างในมี thesis นับไหม
นับ
โอเคก็มี thesis ของที่นี่ครับ
นับทุกอย่าง
แล้วก็มีเล่นละครเวที ละครกรุงเทพ ที่กำลังจะเล่น 23 นี้ Romeo and Juliet
อุ้ย
ครับ
ถือว่าน่าสนใจกันเลยทีเดียว แล้วอยากถามพี่อินดี้ว่าแล้วพี่อินดี้เข้าวงการสายละครเวทีอย่างนี้ได้ตั้งแต่ตอนไหนเมื่อไหร่
คิดว่าถ้าเอาจริงมันเริ่มตอนม.5 แบบ feel นั้น เป็นแบบเรียนโรงเรียนที่เป็นแบบสาย
อืม
ละครเวที
อืม
แล้วก็เริ่มเรียนแบบรู้จักพี่ๆครูเขาเป็นแบบเด็กที่นี่อะไรอย่างนี้ แล้วเขาก็ชอบละครทำละคร
อืม
พอมาถึงเรียกว่าอะไรอะ วันที่มันมีโอกาสได้ทำเขาก็ชวนไปเล่น
อื
ใช่
มอ๋อก็
แล้วก็เลยลองไปเล่นดูเพราะว่าน่าสนใจดี เรื่องนี้มันน่าเล่นด้วย
อืม อ๋อโอเคก็คือพี่อินดี้เรียนสายละครเวทีอย่างเงี้ยมาตั้งแต่มัธยมเลยถูกไหมครับ
ใช่แล้ว
อ๋อก็ถือว่ามีพื้นฐานอยู่แล้ว
คิดว่ามีอยู่แต่ว่าอาจจะไม่ได้มากขนาดนั้น
อ่า
ก็ต้องมาเก็บที่นี่เหมือนกัน
โอเคถือว่าเป็นการต่อยอดที่ดีแล้วอยากถามพี่อินดี้คำถามสุดท้ายว่า แล้วถ้ามีน้องๆที่สนใจอยากเข้า วงการสายละครเวทีได้แสดงละครกรุงเทพหรือได้ทำ production อะไรอย่างเงี้ยครับพี่อินดี้มีอะไรอยากแนะนำน้องๆไหมครับ
ถ้าเป็นละครเวทีในไทยคิดว่าสำคัญสุดคือถ้ามีโอกาสก็ รีบรีบรับ เพราะว่า ละครเวทีในไทยมันค่อนข้างยากแบบ
อืมอืม
เรื่องเงินเรื่องอะไรหลาย ๆ อย่างมันแบบมันหายาก แล้วก็ถ้าอย่างตอนนี้มันมีพวกละครกรุงเทพที่แบบ เขาจะมีให้สมัครลงเล่นแบบช่วงอะไรอย่างนี้อยู่แล้วอ่ะก็ลองไปสมัครดูก็ได้ทำแบบ ชวนเพื่อนชวนอะไรไปแล้วก็ไปเล่นดู แบบส่งให้เขา
อืม
มีครูปั๊มด้วย
เฮ้ย
ไปขอไปขอ
ได้ข่าวว่าครูปั๊มคือครูเอกการแสดงเราหรือเปล่า เฮ้ยน่าสนใจแล้วทีเนี้ยโอเคงั้นวันนี้ก็ขอบคุณพี่เอนดี้มากๆนะที่มาให้
อ่า
สละเวลามาสัมภาษณ์กับน้องอันดานะครับก็ ขอบคุณผู้ชมที่รับชมและรับฟังนะครับก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
ครับ เออ